สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คืองานวิจัยจากออกซฟอร์ดชี้ว่าวัคซีนป้องกันงูสวัดอาจจะช่วยชะลออาการสมองเสื่อมได้ งานวิจัยทางการแพทย์ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์เนเจอร์ชี้ว่าการได้รับวัคซีนป้องกันงูสวัด อาจจะช่วยชะลอการวินิจฉัยภาวะอาการสมองเสื่อมได้ นะครับ ผลงานวิจัยดังกล่าวได้ศึกษาจากงานวิจัยก่อนหน้านี้ที่บ่งชี้ว่าวัคซีน ป้องกันโรคงูสวัดอาจมีประโยชน์ในทางอื่นได้อย่างไม่ได้ตั้งใจ <coughs> ทีมนักวิจัยได้เปรียบเทียบกลุ่มตัวอย่าง ผู้ที่ฉีดวัคซีนงูสวัด ชนิดใหม่ราว100,000 คนเปรียบเทียบกับผู้ที่ ฉีดวัคซีนงูสวัดมาชนิดเก่าในจำนวนเท่าๆกัน ผลการศึกษาพบว่าโดยเฉลี่ยแล้ว <coughs> ผู้ที่ได้รับวัคซีนงูสวัดชนิดใหม่จะมีช่วงระยะเวลาที่ปลอดจากการวินิจฉัยโรคสมองเสื่อมเพิ่มเติมอีก164วัน ในช่วง6ปี แต่ทั้งนี้ยังจำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อหาพิสูจน์ความเชื่อมโยงดังกล่าว โรคงูสวัดเป็นโรคที่สร้างความเจ็บปวดและมักจะมีอาการรุนแรงพบได้ในกลุ่มผู้สูงอายุ งูสวัดมีสาเหตุมาจาก ไวรัสเฮอร์ปีซอสเตอร์ซึ่งเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคอีสุกอีใส ในอดีต ตอนเด็กๆหรือว่า ก่อนที่เราจะป่วยเป็นงูสวัด นะครับ กลับมาทำงานในร่างกายของผู้ป่วยอีกครั้งเชื้อนี้ แต่โรคงูสวัดมีวัคซีนที่ฉีดป้องกันโรคได้โดยมีใช้ในหลายประเทศเมื่อประมาณ18ปีมาแล้ว นับตั้งแต่มีวัคซีนโรคงูสวัดเป็นต้นมามีหลักฐานมากมายเพิ่มขึ้น ที่บ่งชี้ว่าวัคซีนงูสวัดอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดภาวะสมองเสื่อม แต่ยังไม่มีหลักฐานที่เป็นข้อสรุปชัดเจน <coughs> แต่ในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์ได้ทำการเปรียบเทียบ ประวัติสุขภาพของชาวสหรัฐที่ได้รับวัคซีนป้องกันงูสวัดรุ่นเก่าที่ชื่อว่าซอสตาแว็กซ์ ร่วมกับวัคซีนรุ่นใหม่ ชื่อว่าชิงลิกซ์ ซึ่งมีการใช้งานกว้างขวางในสหราชอาณาจักรผลงานวิจัยพบว่าแม้จำนวนคนที่ยังคงเป็นโรคสมองเสื่อมในตอนท้ายของการศึกษาไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ผู้วิจัยพบว่าโดยเฉลี่ยในช่วง6ปีคนที่ได้รับวัคซีนงูสวัดชิงลิกซ์ มีช่วงเวลาที่ปลอดจากการวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นถึง 17% เลย มากกว่าผู้ที่รับวัคซีนงูสวัดรุ่นเก่า เป็นผลดีมากกว่าในกลุ่มผู้ได้รับวัคซีนที่เป็นผู้หญิง นะครับ ศาสตราจารย์พอล แฮร์ริสัน เจ้าของงานวิจัยระบุว่าแม้ว่านั่นจะเป็นการชะลอการวินิจฉัยภาวะโรคสมองเสื่อมไว้เป็นเวลาถึง 164 วัน แต่ในแง่ของสุขภาพคนทั่วไปมันไม่ใช่ข้อค้นพบที่เล็กน้อยแต่ประการใด มันเป็นผลกระทบที่ใหญ่มากพอหากเชื่อมโยงได้รับการพิสูจน์มันมีความหมายต่อพวกเราอย่างมากนะครับ ดร.ซีโอนา สเกลจากหน่วยงานวิจัยโรคอัลไซเมอร์ของสหราชอาณาจักรกล่าวว่าการค้นหาหนทางใหม่ในการลดความเสี่ยงของผู้เป็นโรคของผู้คนเป็นเรื่องสำคัญ งานวิจัยนี้ดำเนินการศึกษาในคนกลุ่มใหญ่ ซึ่งได้บ่งชี้ออกมาว่าคนที่ได้รับวัคซีนชิงลิกซ์อาจจะมีความเสี่ยงลดลงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อม แต่ยังไม่ชัดเจนว่ากลไกของวัคซีนอาจจะไปลดความเสี่ยงนั้นได้อย่างไร หรืออาจจะเป็นได้ว่าวัคซีนเป็นสาเหตุที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมโดยตรงหรือไม่ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นที่มีส่วนนะครับ ปัจจัยอื่นที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงต่อการเพิ่มความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมได้แก่การสูบบุหรี่ความดันโลหิตสูงและการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป งานวิจัยได้ก่อให้เกิดคำถามมากมายที่จำเป็นต้องหาคำตอบอย่างเร่งด่วน <coughs> ความเป็นไปได้ทางหนึ่งคือไวรัสงูสวัดอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่อาจจะทำให้สมองเสื่อมหรือเปล่า ดังนั้นวัคซีนที่หยุดไม่ให้ไวรัสของงูสวัดกลับมาทำงานอีกครั้งอาจจะช่วยชะลอกลไกดังกล่าว ที่เป็นสาเหตุให้เราเป็นโรคสมองเสื่อมในปีถัดๆไป นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้อย่างอื่น ได้แก่องค์ประกอบในวัคซีนที่ถูกออกแบบมาให้ช่วยเหลือร่างกายของเราป้องกันไวรัส ซึ่งประเด็นนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน ในสหราชอาณาจักรมีบริการฉีดวัคซีนโรคงูสวัดให้กับประชาชนที่อายุ 65 ปีบริบูรณ์ รวมถึงคนที่มีอายุระหว่าง 70 ถึง 79 ปี หรือคนที่อายุ 50 กว่าปีขึ้นไป ที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอ ในปัจจุบันวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดแบบเก่าถูกแทนที่ด้วยวัคซีนชิงเหล็กกันหมดแล้วนะครับ ปัจจุบันชิงเหล็กก็มีขายแล้วในประเทศไทยนะครับสำหรับวัคซีนงูสวัดที่ชื่อว่าชิงเหล็กผลิตโดยบริษัทยาที่ชื่อว่า GlaxoSmithKline Wellcome หรือว่า GSK แต่บริษัทวัคซีนดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานวิจัยชิ้นนี้ อย่างไรก็ตามมีหนึ่งในนักวิจัยที่ทำงานร่วมกับบริษัทวัคซีนในการวิจัยเรื่องอื่น ก็น่าสนใจนะครับ วัคซีนชิงลิกซ์หรือว่าวัคซีนป้องกันงูสวัดรุ่นใหม่ ฉีด 2 เข็มห่างกัน 3 เดือน ปัจจุบันมีแล้วในประเทศไทยนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ